สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Personate ใน O2 ครับ คลิปนี้ผมตัดมาจากไลฟ์ช่วงที่พูดคุยกับคอมเมนต์แล้วก็ช่องแชทเนาะเกี่ยวกับประเด็นเพิ่มเติมของ PvE ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องทีมงานที่ทำ PvE ลาออกทำไมไม่จ้างคนทดแทน เพื่อให้ทีมเนี่ยยังสามารถทำงานต่อได้ หรือว่าเหตุผลที่บางคนเนี่ยพูดว่า PvE ถูกยกเลิกทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทั้งที่โหมดเนื้อเรื่องมันก็ยังมีอยู่ รวมถึงเรื่องอื่นๆยิบย่อยอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกัน เดี๋ยวลองมาอ่านคอมเมนต์กันก่อน ถ้าใครที่อาจจะไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คืออยากให้ไปดูคลิปนี้ก่อน 20 นาที เส้นทางความผิดหวังโหมด PvE ของ Overwatch 2 นะครับ ก็เป็นคลิปที่ใช้เวลาทำนานพอสมควร แต่ก็สนุก <laughs> เดี๋ยวมาลองอ่านไปพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวผมจะลองตอบให้ฟังว่าความสงสัยแต่ละความสงสัยหรือว่าอะไรเงี้ยมันเข้าใจได้มากขึ้น เหมือนตอนโชว์ Cinematic Warcraft 3 Reforged ว่าจะทำใหม่หมดสุดท้ายพอเกมจริงออกก็ไม่มีแฟนๆ ก็บ่นเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นมีมอยู่นะ Warcraft 3 Reforged ใช่ไหม ก็คือแอสมอนฟังช็อตที่เขาพูดว่าจะยกเลิก 2 ระบบ PvE เสร็จปุ๊บ <laughs> เอาแคปรูปมาเข้า
Well,
Paint ลบเลข 2 ทิ้งไป โอเค จบ
there it is. What the fuck else do you get to say? Add remastered. Yeah, oh, that's a good idea. Yeah,
ไม่อยาก ชอบเลย
very smart. This is now what Overwatch is.
มันก็คือ
Oh, actually, no, you guys are right.
Overwatch
You guys are right.
Remaster
You're right.
หรือถ้าพูดจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ Remaster ด้วยซ้ำ มันเป็น
There we go.
Reforge
Overwatch Reforged.
<laughs> มันคือ Overwatch Reforged คล้ายๆกับ Warcraft 3 Reforged อะครับ คอนเซปต์เดียวกันไง เพราะว่าค่ายเดียวกันด้วยถูกไหมล่ะ main healer แบบผมนี่ทนเล่นได้1ซีซั่นรู้สึกว่าการอัปเดตทุกอย่างเพื่อทำให้ main sup อยู่ยากถ้าไม่มีทีม แท้งเหลือ1ทำเอา healer pure แทบไม่มีที่ยืน หรือยืนแป๊บๆก็โดนล้วงอีกฝ่ายเก็บเมื่อเห็นหน้า หลายเกมเลยต้องเลือกเล่นมอยราเพราะว่าคล่องตัว มี skill ไว้หนีตัวล้วง เล่นไปจนจบซีซั่นรู้สึกเหมือนมาทรมานตัวเองมากกว่าสนุกเลยเลิกเล่นไปอ่ะความเห็นนี้ผมเข้าใจได้มากๆ เพราะว่าการปรับ Overwatch 1มาเป็น Overwatch 2อ่ะมันทำให้ support เล่นยากขึ้นจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็น support ที่เป็น main support หรือเป็น flex support นะเล่นยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าแท้งหายไป1คน แล้วไอ้คนที่หายไปมันดันเป็นคนที่ปกติทำหน้าที่ช่วย support หรือว่าช่วยแผงหลังก็คือ off tank นั่นเอง มันจะเล่นยากขึ้นก็ไม่แปลกแล้วผมก็เข้าใจอันนี้ผมเข้าใจมากๆ เหมือนโดนหลอกซ้ำซ้อนตอนแรกเปิดขายเกมคนเล่นอย่างผมก็ day one อยู่ๆมาประกาศว่า free to play โอเคก็รู้สึกแย่อยู่แล้ว พอเล่นไปแค่1ซีซั่นได้ skin เกนจิ พอเห็นการตลาดขาย skin ก็เลิกเล่นทันที นัดกับเพื่อนที่เล่นด้วยกันมาหลายครั้งหลายคน ตั้งแต่ Overwatch 1 ว่าเจอกันอีกที PvE แบบก่อนโดนยกเลิก เพราะว่าทุกคนอยากเล่นมากรวมถึงผม ตอนนี้คงไม่ได้กลับไปเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆอีกแล้ว และอย่างนี้ที่ผมตั้งใจจะซื้อ Diablo 4 โคตรหวั่นเลยโคตรหวั่นเลย เราจะยังเชื่อใจค่ายนี้ได้อยู่ไหม Diablo 4 ที่ราคาแพงแสนแพงมันคุ้มค่ากับการเสี่ยงที่จะโดนหักหลังอีกหรือเปล่า อันนี้เป็นช่องแชทที่ผมเคยรู้จัก คือเขาเป็นคนที่เล่นเกม MMORPG เยอะ แล้วเขาก็เล่น Overwatch ด้วย พอ Overwatch ประกาศว่าจะมี PvE อย่างที่เราเห็นก็คือ Hero Mission ซึ่งสามารถเล่นซ้ำได้เยอะๆ และเก็บเวลและอัพ skill ได้เนี่ย มันทำให้คนที่ชอบเล่น MMO อ่ะอยากเล่นครับ แต่มันเปลี่ยนมุมมองไงนึกออกไหมคือแทนที่คุณจะเล่นแต่ MMORPG แบบ Bird Eye View หรือว่า Third Person อ่ะ คุณได้มาเล่นแบบ FPS แล้วมันเป็นตัวละครที่คุณชอบอย่างเงี้ยเออใน Overwatch ถูกปะมันได้customize ตัวละครที่คุณชอบทำให้ skill ตัวละครเปลี่ยนไปได้ คนก็นั่นแหละคาดหวัง พอโดนอย่างนี้ก็เลยแบบอ่ะ <laughs> อาจจะต้องล่มแผน ผมอยากกลับไปเล่น Overwatch มากกว่าเกมส้นตืดแบบ Overwatch 2 6v6 มันก็ดีอยู่แล้วเปลี่ยนเป็น 5v5 เพื่อมีดีกว่าแค่เล่นฟรีที่เหลือห่วยกว่า เป็นประเด็นที่หลายคนก็พูดคุยกันเยอะว่า 6v6 กับ 5v5 อะไรดีกว่ากันนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันละกัน เพราะคุณต้องอย่าลืมนะว่า 6v6 สมัย Overwatch ออกมา มันเป็นเกมที่ทำให้เขาได้ Game of the Year นะครับ มันเป็นอะไรที่ปฏิวัติวงการมากตอนนั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันแบบถ้าพูดก็คือเวลามันเปลี่ยนไปแล้วอะตั้งแต่วันนั้น 2016 ปีนี้ 2023 7 ปีแล้วนะ ก็นานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง 6v6 5v5 ผมว่าเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ขึ้นกับคนจะมองยังไงเลย มันมีทั้งด้านดีทั้งด้านเสีย ถ้าว่า 2 ไม่มีระบบ PvE แล้วมันต่างจาก Overwatch ตรงไหนคำตอบคือไม่ต่างครับ ภาพก็เหมือนเดิม แค่ลดผู้เล่นฝั่งละหนึ่งคนห่วยแตก อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ ถามว่า Overwatch 2 มันต่างกับ Overwatch ตรงไหน มันต่างในแง่ที่ว่ามันเหมือนอัปเดตเนาะ เออ มันเหมือนอัปเดตแบบเป็น patch ใหญ่ อาจจะเรียกได้ว่า Overwatch 2.0 คือเป็น patch อะแต่มันไม่ควรจะเรียกว่าเป็น Overwatch 2 แบบภาค 2 สิ่งที่มันต่างอ่ะ มันก็คือเป็นโหมด PvP เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่ามันเป็น 5v5 มันปรับรูปแบบเกมนู่นนี่นั่น ซึ่งสุดท้ายก็คือมันก็เหมือน Overwatch แหละถ้าพูดอะมันก็เหมือนเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่มากกว่าจะเป็นภาคต่อ อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะโอนเอียงไปทางเห็นด้วยว่าถ้ามันไม่มีระบบ PvE อย่างที่เขาเคยพูดเนี่ย ไอตัว Overwatch 2 ปัจจุบันที่เราเล่นกันเนี่ย มันก็คือ Overwatch 1 แต่เป็น patch 2.0 มากกว่า แต่อย่างน้อยมันจะมี Story Mission อ่ะซึ่ง Story Mission จะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ย เราต้องรอติดตามนะครับ Story Mission เป็นสิ่งที่ยังเป็นความหวังของระบบ PvE ที่หลงเหลืออยู่ของ Overwatch 2 นะ และเขาบอกว่าจะมาในซีซั่นที่ 6 นั่นคือสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ และผมจะเอามาโยงกับข่าวนี้เลยแล้วกัน ก็คือ Story Mission เนี่ยครับ จะมีข้อมูลออกมาแชร์มากขึ้น ในสัปดาห์หน้าๆ ซึ่งสัปดาห์หน้าๆผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเมื่อไหร่อะล่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องใช้คำว่า in the coming weeks คือหมายความว่ามันอาจจะเป็นสัปดาห์หน้า อาจจะเป็น 2 สัปดาห์หน้า หรือว่า 3 สัปดาห์หน้าก็ได้ ก็เอาเป็นว่าก็รอไปแล้วกันนะครับ ซึ่งตัว Aaron Keller ออกมาพูดว่างานที่เราได้ทำในส่วน Story Mission เนี่ย แม่งโคตรเจ๋ง it's amazing แล้วก็บอกเลยว่า
Amazing!
Story Mission เนี่ยครับ เป็นเหมือนการก้าวกระโดดจาก PvE ทั้งหมดที่เราเคยทำมาให้กับเกม Overwatch เลยก็ว่าได้สำหรับ PvE ที่เคยทำมาทั้งหมดของเกม Overwatch เราอาจจะนึกย้อนไปช่วง Anniversary Storm Rising เป็น Uprising อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นคนเล่น Overwatch 1 มาก็จะจำได้ว่าเป็นยังไง ถ้าให้ผมเล่าคร่าวๆว่าเป็นยังไงก็คือสมมุติว่าเป็น mission หนึ่งใช่ไหมเราเลือกตัวมันจะมีล็อกตัวมาว่าเล่นได้กี่ตัว เสร็จปุ๊บพอเรากดเข้าไป มันก็จะเป็น cutscene เนื้อเรื่องก่อน พอ cutscene เนื้อเรื่องเสร็จ เราก็จะเข้าไปเล่นตาม mission นะครับ ก็เดินไปยิง bot นู่นนี่นั่นตีบอสอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอถึงตอนจบ มันจะมีประมาณ3 checkpoint ตอน1 mission นะ แล้วพอไปถึงตอนจบปุ๊บ มันก็จะมี cutscene เนื้อเรื่องปิดฉาก คอนเซปต์ของ PVE สมัย Overwatch 1 เป็นอย่างนี้ ถ้าเราดูที่ Overwatch 2 PVE ก็จะมี ฮาโลวีนตอนเกมเปิดใหม่ๆเนาะ ตอนฮาโลวีนเนี่ยถือว่าองค์ประกอบ PVE เขาทำมากขึ้นนะครับ มี jump scare เข้ามาด้วยทำเป็นแบบล้อเลียนเกม Horror Easter egg ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีระบบอะไรที่มากขึ้น คือมัน mission ตัวภารกิจเนี่ยมันยาวขึ้น แล้วก็น่าสนใจขึ้นกว่าตอน Junkenstein แต่รอบเนี้ยเนื้อเรื่องเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ คนละระดับกับ PVE ที่เคยผ่านมาทั้งหมด ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนละระดับในที่เนี้ยมันจะต่างไปยังไงอ่ะ คือมันจะมีเนื้อเรื่องมากขึ้นแบบว่าmission หนึ่ง mission เนี่ยจะยาวขึ้น ด้วยไหม หรือว่า มันจะแค่เพิ่ม cinematic เข้ามาแค่นี้หรือเปล่าหรือยังไง เอาเป็นว่าเราต้องรอติดตามนะครับสำหรับ เรื่องนี้ ต่อไปเราจะเชื่อใจค่ายไหนดี ผมว่าเราเชื่อใจในระดับที่เราต้องลืมหูลืมตารับข่าวสารด้วย คืออย่าเชื่อหมดใจอ่ะ เออ เชื่อได้ แต่ต้องอย่าเชื่อหมดใจ เราต้องเผื่อใจไว้ด้วย แล้วก็พิจารณาตามข้อมูลที่เรา มี ชอบ55ครับขี้เกียจยิงโล่เออเอออันนี้เข้าใจ แต่ว่าถ้าพูดกันอะถึง66สมัยแรกที่ออกมา คือโล่มันน้อย ตัวละครน้อยๆอยู่อะครับ โล่มันน้อยมากนะ สมัยก่อนที่เล่นกันก็คือแบบ Winston D.Va เราไม่ต้องยิงโล่เลยนะครับ มันมีแค่ bubble ลิงอะแต่ double barrier คือผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน คิดถึง loot box เออผมก็คิดถึง ผมที่เล่นมาตลอดยังดีใจที่เกมทำ live service Overwatch 1 ปีท้ายๆนี่แห้งจัด คือตอน Overwatch 1 ปีท้ายที่มันแห้งจัดแหละครับแอรอนนะเขาบอกแล้วว่ามันเหตุผลน่ะคือเขาพยายามจัดสรรคนส่วนใหญ่ไปทำ PvE ที่เคยพูดไว้ในปี 2019 พอจัดสรรคนส่วนใหญ่ไปทำ PvE ปุ๊บ มันทำให้คนที่ทำ PvP ของ Overwatch 1อะนะ มันเหลือคนน้อยมาก ก็เลยออกมาเป็น Echo ตัวสุดท้ายของ Overwatch 1 patch หลังจากนั้น ไม่มีอะไรใหม่ มีแค่อย่างมากก็ skin ย้อมแมวใหม่อะไรเงี้ย หรือว่าอย่างมากก็คือ patch ปรับสมดุลนิดหน่อย มันก็เลยเป็นที่มานี่แหละ ว่าทำไมตอนนั้น Overwatch 1หายไปนะครับ แล้วคนถึงออกมาพูดไงว่า เฮ้ย ที่คุณน่ะเอาเวลาไปทำ PvE ตรงนั้นน่ะที่คุณเคยพูดอ่ะตั้งเยอะจน Overwatch 1มันไม่มีคอนเทนต์เป็นปีๆอ่ะแต่ว่า อ้าว ทำไมมาวันนี้คุณประกาศยกเลิกล่ะ แล้ว Overwatch 1วันนั้นที่เรารออย่างคือเรารอโดยไม่มีอะไรเลยนะตอนนั้นนะมันมีแค่คำสัญญาครับ คนก็เลยโกรธนะ ถ้าบอกตั้งแต่ตอนนั้นหุ้นจะร่วงเละแน่นอน ฝ่ายบริหารไม่น่าจะยอมให้บอก ซึ่งฝ่ายบริหารที่ว่าสูงสุดของฝ่ายบริหารก็คือ CEO เนาะ แต่อาจจะบอกได้ว่ามีคนสูงกว่า CEO ก็คือ Board of Director นะครับ Board of Director ก็คือบอร์ดบริหาร คือ Activision Blizzard เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งหมายความว่าก็จะมีผู้ถือหุ้นที่เป็น Public เป็นคนทั่วไปอะเนาะถือหุ้นด้วยใช่ไหม แล้วมันก็จะมี บอร์ดบริหารซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อรับเสียงจากshareholder รับเสียงจากผู้ถือหุ้นเข้าไป แล้วก็บอกคุยกับ CEO ตกลงแผนกันอีกทีอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วบอร์ดผู้ถือหุ้นเนี่ยสามารถถอดถอน CEO ได้ด้วยซ้ำนะ แต่เหตุผลที่ผมเชื่อนะว่าทำไมเขาถึงไม่ถอดถอน ส่วนหนึ่งคือ บ๊อบบี้โคติกครับเป็นคนที่เก่ง อันนี้ต้องยอมรับว่าบ๊อบบี้โคติกเก่ง คือเขาทำกำไรให้ Activision Blizzard ได้มหาศาลมาก มหาศาลขนาดที่ว่ามึงบริหารเหี้ยไม่เป็นไรกูยอมมองข้าม เพราะว่าผู้ถือหุ้นได้เงินครับ <laughs> ผู้ถือหุ้นได้เงินครับ ก็คุณทำกำไรให้บริษัทได้เอาก็ดีแล้วนี่ก็จบเรื่อง ethic บริหารอะไรก็ช่างแม่งมึงก็ปรับให้ดีขึ้นแล้วกัน แต่ว่าถ้ามึงได้เงินกูโอเคกูไม่มีปัญหา มันก็จะเป็นทรงๆประมาณเนี้ย <laughs> แต่เลือกเก็บมันใช้เป็นจุดขายวงเล็บโกหก ให้คนกลับมาเล่น แล้วรอให้เกมขายของดึงกำไรมากลบช่วงสุญญากาศ ตรงนี้นะครับ มันก็คือช่วง Overwatch 2เพิ่งเปิดเกมใหม่ๆ ซึ่งตอนเปิดเกมใหม่ๆ เราจะเห็นเลยว่าราคา skin ค่อนข้างแพง มี Battle Pass ขายด้วย แล้วคนส่วนหนึ่งนะก็ยอมเสียเงินให้กับทั้ง Battle Pass และ skin เหล่านั้น ส่วนหนึ่งคือเพราะว่าเขาหวังว่าเงินส่วนนี้จะไปช่วยการพัฒนา PvE ให้เกิดขึ้นจริง อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่มันมีคนส่วนหนึ่งที่คิดอย่างนี้ด้วย โอเคไหม เออมันก็จะมีคนอีกส่วนหนึ่งที่แบบเอ้ยก็กูซื้อเพราะกูอยากได้แค่นั้นแหละมึงจะเอาไปทำอะไรต่อก็เรื่องของมึงแต่กูอยากได้ skin นี้กูก็เลยซื้อเออก็มีว่ามีไม่ได้บอกไม่มีนะมีอยู่แล้วแล้วถ้าจะเติมเกมให้ถูกกว่าเติมเองอย่าลืมใช้บริการ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมโอ 2 ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ติดตามเพจ Richman Shop ใน Facebook ไว้ได้เลย จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป จนคุ้มแล้วค่อยออกมายอมรับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่ช่วงฮันนีมูนมันขาย skin แพงจัด ตอนนี้ผ่านช่วงฮันนีมูนไปแล้วก็ค่อยออกมาบอก เกมกำไรไปแล้วจากแฟนๆที่โดนหักหลัง ผมตัดใจเลิกไปตั้งแต่ซีซั่น3ผมเล่น main sup ตลอดเวลาที่เล่นก็จะได้ยินเพลง เราจะทำตามสัญญา อันนี้พูดถึง องค์กรที่ชื่อว่า Activision Blizzard หรือพูดถึงประเทศ ตลอดเหมือนโดนหลอกว่าเขาจะแก้ระบบให้ sup มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ใจหนึ่งก็คิดว่า PVE มาจะกลับมาเล่น แต่คงไม่ได้กลับมาแล้ว เพราะว่า PVE ที่ว่านี้มันจะเป็นแค่โหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งอันนี้ผมต้องพูดกันตรงๆนะว่าคำว่า PVE ของแต่ละคนความหมายไม่เหมือนกันครับ มันจะมีคนส่วนหนึ่งที่ทำคลิปออกมาใน YouTube ใช่ไหม แล้วเขาเขียนว่า PVE is cancel อ่ะ หมายความว่า PVE อ่ะถูกยกเลิกแล้ว แล้วคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย PVE ไม่ได้โดนยกเลิกนี่ มันยังมีโหมดเนื้อเรื่องอยู่ ซึ่งก็นับเป็น PVE ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ทางเทคนิคอ่ะมันใช่ คือหมายถึงว่าโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยจะเรียกว่า PVE ก็ได้ Player vs Environment เนาะก็คือเป็นบอทมาให้เราให้คนยิง แต่ว่าความหมายของ PVE เนี่ย ถ้าตีความอีกรูปแบบนึง มันอาจจะมองได้ว่า PVE อ่ะคือคอนเซปต์คล้ายๆแบบเกม MMORPG อ่ะที่คุณต้องสามารถเล่นคอนเทนต์เดิมๆ ซ้ำๆเพื่อฟาร์มฟาร์มเวล ฟาร์ม skill ฟาร์มของ อย่างเงี้ยมันถึงจะเป็น element ของ PVE คนส่วนนี้ก็จะบอกว่าไอสิ่งที่เขาจะเอาเข้ามาในซีซั่น6อ่ะมันเป็นแค่โหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ลองไปดู Call of Duty หรือว่าเกม multiplayer ทั้งหลาย ไอโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าแคมเปญ หรือว่า story หรือว่า Single Player Mode อะไรก็ว่าไป แต่เขาจะไม่ใช้คำว่า PVE ถูกไหมครับ ที่ใจกลางของโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คือ PVE นะ คือหมายถึงว่าคนเล่นก็ยิงบอท แต่เขาไม่เรียกว่า PVE เพราะว่ามันมีแค่เนื้อเรื่อง มันไม่มีองค์ประกอบของความเป็น RPG อ่ะของความแบบต้องฟาร์มหรือว่าเก็บเวลแล้วก็สามารถเอาไป อัปเกรดตัวละครหลาย ๆ แบบตามความต้องการของผู้เล่นได้ มันก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้มองว่าจริง ๆ แล้วอะ มันสามารถพูดได้แล้วว่า PVE อ่ะโดนยกเลิก เพราะว่า Story Mission ที่เขาบอกว่าจะมา มันก็คือโหมดแคมเปญเฉยๆ ไม่ใช่โหมด PVE แล้ว อย่างถ้าเราจะบอกว่าฮาโลวีนคือโหมด PVE อ่ะ จะเรียกว่า PVE ได้ไหม มันได้ แต่ว่า มันเป็น PVE ที่คุณเล่น แล้วมันก็มีแค่เนื้อเรื่องนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ได้มีการเล่นซ้ำๆเพื่อเอาของไปอัปเกรดตัวละคร ในทางที่คุณอยากให้มันเป็นได้ด้วยซ้ำฉะนั้นคุณจะเรียกสิ่งนี้ว่า PVE หรือเปล่า หรือว่า Star Watch ที่เขาบอกว่าเป็นโหมด PVP VE คือผสม PVE เข้าไปด้วย แล้ว องค์ประกอบ PVE ของ Star Watch คืออะไรครับ คือการที่มีป้อมปืนซึ่งเป็นบอทมายืนยิงมึงอย่างเงี้ยเหรอ เรียกว่า PVE นี่เหรอคือ PVE หรือว่าการชุบเพื่อนได้ ชุบเพื่อนที่ดาวได้เนี่ย คุณเรียกว่า PVE แล้วเหรอ มันจะเรียกก็ได้แหละ ในทางเทคนิคอะคือมันเรียกได้ครับ แต่ว่าอย่างที่ผมอธิบายไปเนาะ ว่าความหมาย PVE มันสามารถตีความกว้างกว่านั้นได้ จบ เรื่องนี้เอาเป็นว่าแล้วแต่ความเห็นแล้วกันนะ อันนี้แค่ผมแค่มาอธิบายให้เข้าใจ ว่าความหมายของสองฝั่งมันไม่เหมือนกันนะครับ เอาจริงแอรอนจะเอาเอโคมาลงโอเวอร์2ด้วยซ้ำ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เจฟยังอยู่ เจฟเป็นหัวหน้าทีม เอาจริงถ้าเทียบอะแอรอนกับเจฟผมค่อนข้าง นับถือเจฟมากกว่าแอรอนนะ คือไม่ได้จะบอกว่าแอรอนแย่นะครับ คือแอรอนเจฟด้วยก็เป็นพนักงานหนึ่งคน ซึ่งมีตำแหน่งไปยังไงมันก็ตำแหน่งไม่สูงเท่ากับ CEO อยู่แล้ว คือบ๊อบบี้ก็มีเสียงมากกว่าพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วเอาจริงในฐานะของพนักงานอะ แอรอนก็เป็นพนักงานคนหนึ่งอะเออแต่ว่าอย่างเจฟเนี่ย คือเขาแบบ fuck it I'm out อะนึกออกไหมคุณ กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงจะอยู่มึงก็อยู่ไปแล้วกัน โกหกไปแล้วกัน อะไรเงี้ย คือเจฟไม่เอาด้วยกับขี้กองเนี้ย แล้วขี้กองเนี้ยก็ถูกยื่นมาต่อที่แอรอน แล้วแอรอนก็บอกว่าไม่เป็นไรกูอยู่กับขี้กองนี้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ความผิดแอรอนด้วยนะที่แบบที่ต้องโกหกอะแต่ว่าก็บริษัท สั่งมามึง คือมึงไม่ทำมึงก็โดนไล่ออกอะไรเงี้ย นึกออกไหม <laughs> บริษัทไม่คิดที่จะทำแอนิเมชัน Overwatch แบบ Arcane บ้างหรอครับ อาจจะกลับมาดังอีกครั้งก็ได้ เห็นเขามีประกาศใน roadmap จะมี Cinematic Review ในซีซั่น5 ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า Cinematic Review ที่เขาเขียนอะ มันจะทำเป็นหนังหรือเปล่า หรือมันจะทำเป็นซีรีส์หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นแค่ Animated Short แบบของเก่าๆ ที่เคยทำมาอัพลง YouTube เฉยๆ ก็แอบหวังอยู่นะ แต่ว่าอย่าหวังเยอะละกัน คือถ้ามันทำเป็นซีรีส์ Arcane ผมก็เชื่อมั่นเหมือนกันว่ามันคงดังแน่ เพียงแต่ว่า ผมว่าเขาไม่มีคนพอที่จะทำแล้วอะณจุดนี้นะ เนี่ย ซีซั่น5เผยตัวอย่าง cinematic ครับ ซึ่งมันเป็นรูปน้องหมา แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่ามันจะเป็น cinematic ของน้องหมาหรอวะ <laughs> หรือยังไงนึกออกไหมคือไม่รู้เลย รอดูรอดู PVE อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
อันนี้มันเนื้อเพลงเพลงนั้นนี่นะผมรู้นะเว้ยคุณอย่าเรียนนะนี่ผมให้ดูอะไรอันนี้เป็นฮาฮาเหมือนกัน
They don't have enough PvE missions.
Monsieur, does this mean Overwatch is back?
นี่หมายความว่า Overwatch กลับมาแล้วเหรอคะ
No.
Oh my god.
งี้ห้องแว็กซ่านะเป็น PVE บ่เออวะ พอคุณถามคำถามนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะเอออย่างนี้แว็กซ่านะเป็น PVE ไป เพราะว่าเราก็ยิงบอทเหมือนกันนี่หว่า เออว่ะ เชี่ย นี่มัน ถ้าการยิงบอทนะเป็น PVE อย่างนี้แว็กซ่าก็เป็น PVE สินะ เอาเป็นว่าองค์ประกอบมันมีหลายอย่างแล้วกันของ PVE อ่ะซึ่งบางคนอ่ะมองว่า องค์ประกอบของ PVE มีแค่อ่ะเป็นเรายิงบอทเป็นมีเนื้อเรื่องนิดหน่อยเขาอาจจะมองว่าแค่นี้นับเป็น PVE ได้แล้วแต่คนบางส่วนอาจจะมองว่าจะเป็น PVE ได้ต้องมียิงบอทใช่ไหมต้องมีเนื้อเรื่อง เยอะน้อยไม่รู้แต่ต้องมีแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบที่สามารถเล่นซ้ำได้เพื่ออัปเกรดตัวละครอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนละ ผมไม่ใช่คนที่ยิงแม่นแต่เกมนี้มีอะไรมากกว่าแค่ยิงแม่น ผมรอเพราะผมชอบเกมแนวนี้ Left 4 Dead 2 Borderlands มันสนุกมากการได้เล่นกับเพื่อน PVE ที่รอแล้วจะกลับไปเล่นก็เหมือนกับโดนหลอก รอดูเหมือนเนื้อเรื่องว่าจะกลับดีไหม อันนี้คืออย่างที่บอกครับคือโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย มันเป็นโหมดที่คุณเข้าไปเล่นเสพเนื้อเรื่องแต่ การเล่นซ้ำๆได้อะผมคิดว่ามันจะน้อยมากหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยคือการเล่นซ้ำอาจจะแค่เล่นเพื่อเสพเนื้อเรื่องอีกรอบ แต่มันจะไม่ใช่ว่าคุณเล่นซ้ำ เพื่ออัปเกรดตัวละครนะครับ อาจจะเป็นแค่ความคิดโง่ๆของผมถ้าคนไม่พอคนออกเยอะขาดคนทำส่วนต่างๆแล้วทำไมไม่จ้างเพิ่มผมเชื่อว่าคนเก่งๆมีเยอะแยะแค่จ้างเพิ่มแล้วเติมส่วนที่ขาดมันก็จบแล้วไม่รู้สิผมอาจจะคิดง่ายไปก็ได้อันเนี้ยมันมีเรื่องที่ต้องมีประเด็นหลายอย่างอยู่เนาะประเด็นแรกคือเนี่ยที่คอมเมนต์นี้ตอบครับคนเก่งเขามีทางเลือกเยอะถ้าจ้างได้ต้องเงินหนาและภาพลักษณ์องค์กรการบริหารด้วยอย่างอีลอนซื้อ Twitter คนเก่งในนั้นก็ออกแต่ก็ได้งานไวหมดเช่นกันคงจ้างเพิ่มแหละแต่ใครจะกล้าเข้าไปทำกับบริษัทที่ทั้งมีข่าวฉาวคดีความมากมายมันดูเหมือนยืนอยู่ปากเหวหาความมั่นคงไม่ได้คือเรื่องคดีความของ Activision Blizzard มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะการที่คนเก่งๆมีเยอะแยะใช่แต่ว่าวัฒนธรรมองค์กรนะครับมันไม่เหมือนกันเนาะในแต่ละที่ซึ่งเครื่องมือที่เขาใช้ในแต่ละองค์กรก็ไม่เหมือนกันด้วยเพราะว่าองค์กรบางองค์กรก็สร้าง in-house tools ขึ้นมาคือหมายความว่าเครื่องมือเขาไม่เหมือนกับบริษัทที่คุณเคยทำมานะ คุณเข้ามาใหม่เนี่ยคุณก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่จะทำงานเป็น แล้วคุณลองไปเทียบลองไปดูง่ายๆนะ Jeff Kaplan director Overwatch 1อะครับเขาลาออกไปอะเขามีประสบการณ์ทำงานใน Blizzard 19 ปี 19 ปีอะ ผมถามง่ายๆเลยเจฟลาออกคนหนึ่งเนี่ย คุณจะเอาใครมาแทนเจฟได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอะประสบการณ์มันเยอะมากในคนคนนั้นอะคือมันเยอะขนาดที่ว่าคุณจะจ้างมาสักกี่คนล่ะ คุณจ้างคนใหม่มาแล้วใคร train เขาอะคือมันไม่มีคน train ด้วยซ้ำอะแบบคน train ก็ประสบการณ์น้อยกว่าเจฟอีกถูกไหมครับ มันกลายเป็นว่า เอ้า คุณเอามามันก็กลายเป็นทีมที่แม้จำนวนคนอาจจะเท่าเดิมนะ แต่ว่าประสบการณ์มันไม่เท่าเลยอะมันค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ ต่อให้คนจะเท่าเดิมก็ยากอยู่ดี เพราะว่าคนที่มีประสบการณ์ลาออกไปหมด มันก็จะเหลือแต่คนใหม่ๆที่เข้ามาเป็น junior หรือว่าเป็น senior ที่อายุงานไม่เยอะ การจ้างงาน dev อย่างเนี้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นต้องพูดเลย ทรัพยากรบุคคลมันทดแทนกันง่าย ถ้าเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องใช้ประสบการณ์เยอะ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถ train แป๊บเดียวทำงานได้เลย แต่ว่าตำแหน่งแบบ Developer หรือว่าหัวหอกแบบ Director มันแทนกันยากมากๆ Microsoft เกมที่ยังรอดแบบปังๆ มีแค่ Minecraft เอง ปีนี้ 2 เกมแล้วเกมแพงแต่กาก Redfall กับ Forspoken เออ Forspoken ก็ค่อนข้างย่ำแย่ใช่ไหมจากที่เห็น